ร่วมกลับบ้านโดย ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
จบกับเขาแล้วเราจะรักกันไหม ทำไม คิดไป คนเดียวเรื่อยไป ถ้าเธอนั้นไม่ต้องการ อย่าให้ฉันคิดไป เอง
ในระหว่างที่น้องณิรินกำลังไปเตรียมตัวโชว์คอนเสิร์ตให้กับพวกเราคุยกับคุณแม่ดีกว่า
ค่ะ
คุณแม่เห็นแบบกิจกรรมกับลูกเนี่ยเยอะมากส่งลูกเรียนทุกอย่างเลยไหมคะพี่
วันหนึ่งนอกจากเรียนหนังสือแล้วอะ แล้วก็ยังต้องไปเรียนพิเศษอีกอย่างเงี้ยครับ
คือหมายเลิกเรียนใช่ไหม
ใครเป็นคน plan นะ
ตัวเขาเป็นคนขอเรียนเองตั้งแต่เขายังไม่ได้เข้าไปเรียนหนังสือในแบบเรียนปกติอะคือช่วงที่แบบยังไม่ได้เข้าโรงเรียนปกติเขา
ขอเรียนอะไรคะ
ไอ้ที่เขาขอเรียนอันแรกเลยเนี่ย
ประมาณกี่ขวบคะเดี๋ยว
ประมาณ3 ขวบขอเรียนร้องเพลงอันแรกเลย
แสดงว่าอันนี้ชอบ
แต่ที่เรา plan ให้เขาเรียนเนี่ยก็คือเปียโนอันนี้เรา plan บัลเล่เนี่ยเรา plan ขี่ม้า
ขี่
ขี่ม้านี่เพิ่งเริ่มเพราะเขาเพื่อนเขาไปเรียน
นี่แสดงว่าเรียนหลายอย่างมาก
เพื่อนเขาไปเรียนแล้วคือเหมือนกับเขาก็จะไปแบบ
กันอย่างเงี้ย
เขาคงคุยกันแล้วเขาก็ไปเหมือนกับว่าวันหยุดเนี่ยเราก็จะมีกลุ่มแม่ๆที่เรียนด้วยกันพาไปเที่ยวแล้วมันมี อันทริปหนึ่งที่เขาต้องขึ้นไปหลังม้าแล้วเขาก็ชอบเขาก็ขอแล้วก็ขอเรียนภาษาจีนอันนี้ขอเองภาษาจีนเนี่ยขอเรียนเองตั้งแต่ตอนประมาณ3 ขวบครึ่ง
เคยขัดใจลูก
น้องมีเวลาได้นอนบ้างไหมฮะน้อง
ฮะมีสิไม่แต่ต้องบอกอย่างนี้ว่า
นี่ถือว่า
ณิรินเนี่ยเขาเป็นเด็กที่พลังงานในตัวเขาเยอะมากคือต่อให้สมมติว่าเขาไม่ไปเรียนอย่างเงี้ยกลับบ้านเขาก็จะเล่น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 หาอะไรทำเล่น
จนหลับเอง
ใช่เราก็เลยรู้สึกว่าในเมื่อเขามี energy ที่นั่นแทนที่เขาจะเล่นแล้วมันไม่ได้อะไรก็เอาไปจัดตารางเรียนให้เขาอย่างที่เขาอยากที่จะเรียนแต่ว่ายน้ำมันเนี่ยเราบังคับเพราะว่า
ต้องฝึกเอาไว้
เพราะว่าเป็นที่โรงเรียนเขาบอกเลยว่าณิรินมีปัญหาเรื่องว่ายน้ำเขาจะกลัวไม่กล้าดำน้ำแล้วเพื่อนๆคนอื่นเขากล้าแล้วมันก็เป็นแบบเหมือนในหนึ่งวิชาของเด็กที่จะต้องเรียนให้ได้อันนี้เราก็จะไปบังคับเขาไปเรียนแต่ในขณะที่จะไปเรียนว่ายน้ำเนี่ยเขาก็งอนหัวฟาดหัวเหวี่ยงเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาอยากจะเรียนยิมนาสติก monkey bar ห้อยโหนเขาเนี่ยชอบมาก
ยิมนาสติกเรียนยังคะ
ยังไม่ได้เรียนเพราะต้องเอาเวลาไปเรียนว่ายน้ำเขาก็เลยงอนมากกับไอ้ที่เขายังไม่ได้เรียนยิมนาสติก
ทราบมาว่านี่ไปเรียนถึงเรียนภาษาอังกฤษด้วยนะ
คือ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้น้องเรียนอยู่
เกิดจากอะไร
คือน้องเรียนอินเตอร์สองภาษาแล้วคือเราอ่ะเรียนมาคือภาษาเราก็ไม่ได้ใช้เยอะมากอ่ะคือเราทำงานมา15 ปีในวงการแทบไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษมันก็ลืมคืนครูคือโอเคฟังกับครูเขารู้เรื่องแต่พอเวลาเราจะพยายามพูดโต้ตอบแล้วเราจะใช้ศัพท์อะไรบางทีมันช้ามากแล้วมันก็ไม่ทันเขาแล้วตอนนี้คือพยายามไปส่งลูกเองแล้วเวลาไปส่งเราก็ต้องไปคุยกับครูว่าลูกเราวันนี้เป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ยเราฟังเขาเข้าใจแต่เราพยายามจะอธิบายว่าเราลูกเราจะอะไรยังไงเราช้า
ต้องอธิบายให้ครูเลยไปเรียนเพิ่มเลย
ก็เลยไปเรียนแต่ก็ยังไม่ได้ว่าดีขึ้นเท่าไหร่นะ
คุณผู้ชมครับต้องบอกเลยนะครับว่าน้องณิรินเป็นเด็กที่มีความสามารถจริงๆเลยนะครับทั้งร้องทั้งเต้นซึ่งสาเหตุหนึ่งก็น่าจะมาจากการสนับสนุนที่ดีของคุณแม่อย่างพี่หนิงนั่นเองทุกวันนี้นะครับน้องกลายเป็นซุปตาตัวน้อยที่มีคนติดตามใน IG เนี่ยเกือบครึ่งล้านเลยทีเดียวว้าว
ถึงจะเล่นไปสุดๆมันไม่หยุด จะไปทำไม ใจไม่ที่ไว้อยู่ในตั้งยาว คนตาฟ้าเปิดเสียงนกกระจอกจิกจิกจอกจอกมันบอกที่ใจ
ว้ายเห็นคลิปแล้วเล่นเอาเราลุงลุงป้าป้าอยากจะเข้าไปกดไลค์กันเลยทีเดียวในคลิปว่าน่ารักแล้วนะเรามาดูของจริงกันมั่งหลังจากที่ณิรินและบีลีฟไปซ้อมกันมาแล้วนะครับจนถึงเวลาการแสดงจริงๆแล้วล่ะครับคุณผู้ชมงานนี้จะวุ่นวายโอละเวงโอลหม่านขนาดไหนไปร่วมลุ้นพร้อมๆกันเลย
สวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับผมนะฮะที่ได้อยู่กันที่คิดสเนียนะฮะและตอนนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าเรานั้นนะฮะได้จัดโชว์สุดยิ่งใหญ่เลยนะฮะ ซึ่งเป็นโชว์ที่พิเศษจริงๆนะครับผมเพื่อเป็นการแบบว่า
แต่รุ่นเดียวกันเขามาเลยนะ
ให้ทุกท่านนั้นได้มีเสียงหัวเราะและก็รอยยิ้มนะครับผมไม่รอช้าพร้อมไหมครับเด็กๆพร้อมไหมครับ
เพื่อนรุ่นเดียวกันเลยแบบ
พร้อมนะโอเค ถ้าพร้อมแล้วปรบมือหน่อยจ้า
แล้ววันนี้รักของเธอ ให้นั้นความรักที่ต้องการ
บิลิฟบิลิฟ no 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 เนี่ยเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย
งอนแล้วงอนแล้วเคลียร์กับลูกก่อนแล้ว
ไม่ได้นะ
มีความเป็น
คนที่เป็นเพียงเพื่อจะเหมาะสม
เอาไว้ใกล้ๆ
เอาไม้ใกล้ๆปากลูก
แต่เมื่อวันไหนบางครั้งที่เธอ มองฉันคล้ายว่าเธอจะต้องการเป็นมากกว่านั้นและฉันก็เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งภายใน นั้นสับสนและยังมีคำถาม
ช่วยน้องร้องหน่อยนะคะ
อยากจะรู้ เพียง ทำไมมันคล้ายว่าเรารักกันไหม
เอาไม้ใกล้ๆปากลูก
เหลือแค่ตัวฉันคนเดียวที่คิดมันใจ
อันนั้นร้องเพลงหรือเกียร์ไมโครโฟน
เธอนั้นไม่ต้องการ จะรู้ เพียง ทำไมมีเขาแล้วเราจะรักกันไหม เลิก ฉันใจ ไกลแสนไกล ว่าเธอนั้นไม่ต้องการอย่าให้ฉันคิดไป เอง
เก่งมากเลย เดี๋ยว คนเนี้ยสุดยอดเลย อันนี้ทำอะไรลูก หนูทำอะไรคะบิลลี่ น้ำลายหยด
เรียกได้ว่าถูกอกถูกใจแม่ยกพ่อยกในคิดสเนียไปตามๆกันนะครับสำหรับโชว์ของน้องณิรินและบีลีฟแต่ความหนุกหนานและความวุ่นวายของวันนี้ยังไม่หมดช่วงหน้าเรามาดูกันว่ามาดนักดับเพลิงของณิรินกับบีลีฟเนี่ยจะเท่ขนาดไหน
กลับบ้านเรารักรออยู่